Some good work on the right flank. Now, what's next? Up to meet it! How about a shot? Has a hit! Now surely, and the finish! No chance. Oh, the contact was fantastic. Right on the bootlaces, and it packed a lot of venom.
สวัสดีครับทุกคนครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามาดูนักเตะที่มีค่าพลังสูงที่สุดเมื่อเราทำเลเวลตันในแพ็ค Featured Players Player Week รอบปัจจุบันนี้นะครับเดยันคูลูเซฟสกี้นะครับผมปีกขวาจากยูเวนตุสนะครับ เมื่อทำเลเวลตันเนี่ยค่าพลังจะมีค่าพลังสูงอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เลยทีเดียวนะครับ แล้วเล่นน่ะจะโหดจะเก่งสมกับค่าพลังหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องพาไปดูนะครับ นี่เป็นปีกขวาที่ต้องบอกว่าเป็นปีกที่มีรูปร่างใหญ่แล้วสูงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรนะครับ ปีกขวาแล้วเป็นนักเตะเท้าซ้ายธรรมชาตินะครับผมเนี่ยฮะเมื่อยืนปีกขวาจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ต้องลองจับยืน เอ เอ็ม เอฟ กับ ซี เอ็ม เอฟ ด้วยนะ เพราะว่าจากโปรไฟล์ของเขาเนี่ยเขาสามารถยืนมิดฟิลด์ตัวรุกกับมิดฟิลด์ตัวกลางได้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะถ้าเป็น เอ เอ็ม เอฟ เก้าสิบสาม นะครับ ดี เอ็ม เอฟ แปดสิบเก้า นะครับ หมายความว่ายืนปีกขวาจะมีค่าพลังสูงสุดก็คือ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับ ความสามารถในการยืนตำแหน่งเล่นเกมรุกนะครับ เอ่อ แปดสิบเก้า นะครับ ball control dribbling tight possession อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบ นะครับ ส่งสั้น เก้าสิบ ส่งยาว แปดสิบเจ็ด นะครับ finishing จบสกอร์ แปดสิบเก้า ครับ ลูกปั่นซ้าย เก้าสิบเอ็ด นะครับ สปีด เก้าสิบเก้า นี่เป็นจุดเด่นของเขาฮะ สปีด เก้าสิบเก้า แต่ว่าสปีดต้นเนี่ย เก้าสิบสอง นะครับ เอ่อ kicking power เก้าสิบสอง นะครับ ความแข็งแกร่ง แปดสิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็การใช้เท้าขวานะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆนะครับผมจนเกือบน้อยนะครับ มีค่าที่สองนะครับ ส่วนสกิลนะครับ จะมีสกิลทั้งหมด แปด สกิลนะครับ สี่ สกิลครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสกิลครองบอลนะครับ Sketch Fence Marseille Turn Cut Behind and Turn Scott Move นะครับ แล้วก็มี สอง สกิลยิงไกลนะครับ Long Range Drive ปั่นไกลๆ Long Range Shooting ยิงพุ่งๆไกลๆนะครับ แล้วสกิลส่ง สอง สกิลนะครับ Playing Style ของเขาจะเป็น Roaming Flank นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลีกต่างๆ ก็มีการพักเบรกเพื่อหลีกทางให้กับนักเตะไปเล่นให้กับทีมชาติในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับแล้วก็มีนักเตะหลายคนนะฮะที่กลับไปเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองแล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในแพ็ค Featured Players รอบปัจจุบันนะฮะในวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็น Featured Player Player of the Week นะครับหรือนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับในรอบนี้ก็เลยเป็นนักเตะยอดเยี่ยมที่กลับไปเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองนะครับท่านผู้ชม แต่ก็มีนักเตะหลายคนนะที่อยู่นอกสายตาแล้วพอกลับไปเล่นทีมชาติแล้วเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะครับก็เลยติด Featured Players ในรอบนี้มานะครับแต่ต้องบอกว่าจากรายชื่อนักเตะ Featured Players รอบวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยบางคนถึงก็บอกว่าผมไม่เปิดเลยนะ เพราะว่าเก็บทองไว้เปิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ก็จะเป็นแพ็คของ Club Selection ท็อตแนมฮอตสเปอร์กับเชลซีนะครับบางคนก็เก็บทองไว้เปิดในในวันจันทร์ทีเดียวนะฮะ อาจจะเนื่องมาจากว่าใน list ของ Player of the Week รอบนี้เนี่ยอาจจะมีนักเตะดังๆไม่เยอะนะครับผมบางคนก็เลยข้ามๆไปนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงนักเตะในรอบนี้นักเตะที่มีค่าพลังสูงที่สุดก็เป็นเขาคนนี้นะครับเดยัน คูลูเซฟสกี้นะครับผมปีกขวาจากยูเวนตุสนะฮะทีมชาติที่เขาเล่นก็คือทีมชาติสวีเดนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับปีกขวาถนัดเท้าซ้ายนะวนกลับมาแล้วปั้นแบบนี้เรียบร้อยครับเป็นลูกหากินของนักเตะปีกที่มี skill long range drive ครับเขาก็มี skill long range drive ด้วยนะฮะ จังหวะตัดเข้ามาวงในนะครับแล้วล็อกเข้าซ้ายแบบเนี้ย เท้าข้างที่เขาถนัดพอดีเลยครับโอ้โห วาดเท้าเป็นวงกลมนะครับหมุนมาหนึ่งรอบครับ เป็นรัศมีหากินของ long range drive ครับ จุดเด่นของนักเตะคนนี้เนี่ยคือความเร็วครับเขามี speed เต็ม max เก้าสิบเก้า นะครับถือว่าสูงมากนะครับผมก้าวกระโดดขึ้นเป็นบอลดำในเวอร์ชัน Featured Players ในขณะที่เวอร์ชัน Base Player อย่างที่บอกไปนะครับเขาเป็นนักเตะระดับบอลเงินเท่านั้นนะครับ speed ในเวอร์ชัน Base เนี่ยมี speed เพียงแค่ เก้าสิบสาม เท่านั้นนะครับและด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักเตะรูปร่างสูงใหญ่ไง ตำแหน่งปีกแล้วสูงเกือบจะหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรแบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่เลยทีเดียวนะครับทำให้บางครั้งเรามีความรู้สึกว่าจังหวะวิ่ง speed ของเขาอ่ะมันเหมือนไม่ใช่ speed เก้าสิบเก้า นะครับเพราะว่าอาจจะด้วยรูปร่างสรีระของเขาด้วยแล้วก็จังหวะการสับขาของเขานะครับดูจังหวะนี้นะฮะ ใช้ speed ใช้ความเร็วนะครับแล้วแตะอ้อมครับไม่ผ่านฮะ มันมีเรื่องของ speed ต้นด้วยนะครับจังหวะที่เราจะออกตัวนะฮะจังหวะกระชากหนีคู่ต่อสู้นะครับ มันไม่ได้สูงเท่ากับ speed นะฮะ speed เก้าสิบเก้า ก็จริงครับแต่ว่า speed ต้น เก้าสิบสอง นะครับจังหวะกระชากอาจจะลำบากนิดนึงจังหวะนี้สวยนะครับใช้ซีดาน turn นะฮะหลบมาเข้ามา fake shot หนึ่งทีแล้วก็หมุนเข้าซ้ายครับวนกลับมาอีกทีนึงครับพยายามที่จะปั่นนะแหมติดเซฟครับไม่งั้นจะสวยนะฮะลูกนี้ มีบางท่านที่เปิดได้แล้วก็นำไปใช้งานจริงนะครับก็ให้ความเห็นว่านักเตะคนนี้เนี่ยข้อดีคือเป็นปีกที่รูปร่างใหญ่นะครับตัวสูงแล้วก็มีความแข็งแกร่งอยู่ในเกณฑ์ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับจะแตกต่างจากปีกคนอื่นนะฮะที่อาจจะรูปร่างเล็กกระทัดรัดนะครับผมเบียดล้มง่ายนะครับแต่ข้อดีของนักเตะคนนี้คือเบียดล้มยากนะครับแต่โดยส่วนตัวของผมนะอันนี้ส่วนตัวนะผมคิดว่าถ้าเกิดเป็นนักเตะประมาณนี้เนี่ยมีทักษะมีสรีระประมาณนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิด เขาเอาดี ในตำแหน่งกองหน้าเนี่ย ซี เอฟ เป็นหลักเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งกว่านี้นะน่าจะเก่งกว่านี้นะครับถ้าเกิดยืนเป็น ซี เอฟ นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวผมอะถ้าเกิดนักเตะตำแหน่งปีกผมชอบนักเตะที่รูปร่างกระทัดรัดนิดนึงอะไม่ต้องเล็กมากแต่ว่าไม่ต้องสูงไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ใหญ่แบบนี้น่าจะเล่นแบบหน้าเป้าไปเลยนะครับทำให้จังหวะการสับขาการออกตัวของเขาเนี่ยเวลาครองบอลล็อกบอลมันดูแบบอาจจะดูเทอะทะไปนิดนึงนะอันนี้ส่วนตัวสำหรับผมนะย้ำอีกทีนึงครับผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับอันนี้บอกตรงๆนะปีกสไตล์นี้ผมอาจจะไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีหลายคนที่ชอบแบบนี้นะเพราะว่าเราเล่นสไตล์ไม่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม และถ้าถามว่านักเตะคนนี้เก่งหรือเปล่าโหดหรือเปล่าครับ คือถ้าบอกว่าเก่งหรือเปล่ายังไงก็ต้องเก่งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าค่าพลังรวมอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ สปีด เก้าสิบเก้า แบบนี้นะฮะ แล้วความสามารถโดยรวมนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลนะครับผม แต่ถามว่าโหดไหมนะ โดยส่วนตัวผมส่วนตัวอีกแล้วนะฮะ ผมคิดว่าถ้ามีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ นักเตะที่มีรูปร่างเล็กกว่านี้นะครับ มีความคล่องตัวกว่านี้นะครับ ผมอาจจะเลือกนักเตะคนอื่นมากกว่าไง ถ้าเกิดมีตัวเลือกอื่นนะฮะท่านผู้ชม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนนะ ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเราด้วยนะครับ บางคนอาจจะชอบนักเตะประเภทนี้ก็ได้ครับ ดูฮะ จังหวะการออกตัวสปีดต้นเนี่ย อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีกคนอื่นนะ อันนี้ผมต้องย้ำอีกทีนึงครับ เปรียบเทียบกับปีกคนอื่นนะ อาจจะดูคล่องน้อยกว่านิดนึงนะฮะท่านผู้ชม แต่พอออกตัวไปแล้วเนี่ยทำได้ดีนะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้องคิดดีๆนะครับ เพราะว่านักเตะคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะอายุน้อยนะครับ การที่จะทำให้นักเตะอายุน้อยทำเวลตันแล้วมีค่าพลังสูงๆแบบนี้ได้เนี่ย เราต้องใช้ไอเทม Special Trainer ลงทุนนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งผมใช้ระดับ ห้า ดาวไป สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ระดับ สอง ดาว สาม ดาวไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ กว่าจะทำตันได้นะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นสาเหตุหลัก ถ้าเกิดว่าใครที่มีไอเทม Special Trainer ไว้จำกัดเนี่ยต้องคิดดีๆนะครับ เพราะว่านักเตะอายุน้อยๆแบบนี้เนี่ย เอ่อมันเหมาะสมกับเราหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเราลงทุนอัพเวลตันไปแล้วเล่นไม่เข้ามืออะไรเงี้ย เราจะเสียดายเปล่าๆไงท่านผู้ชม ดูฮะจังหวะสปีดเนี่ยไม่เถียงนะว่าเก่งนะครับ นี่ฮะตัดเข้ามาด้านในครับ แล้วก็ยิงเข้าซ้าย แต่ผมแปลกใจว่าผมยิงปั่นไม่ค่อยติดนะฮะสำหรับนักเตะคนนี้ อันนี้อันนี้ส่วนตัวนะ พยายามที่จะยิงปั่นหลายๆจังหวะนะครับ แต่ว่ายิงปั่นไม่ติด อันนี้น่าจะเป็นที่ตัวผมเองแหละ กดไม่ติดเองนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับ ฝากไว้ที่มาราโดน่าครับ แล้วก็เบิ้ลไปที่เอ็มบัปเป้ครับ วิ่งนำทางไปแบบนี้สปีดกินขาดครับ ยิงยัดไปที่เสาแรกเลยฮะ แต่ถ้าถามว่านักเตะในแพ็ค Featured Players Player Week รอบปัจจุบันเนี่ย คนไหนน่าสนใจมากที่สุดเก่งที่สุดโหดที่สุดนะครับ ถ้าวัดกันที่ค่าพลังก็เขาคนนี้นะครับเดยัน คูลิเซฟสกี้นะครับ ปีกขวาดาวรุ่งทีมชาติสวีเดนของยูเวนตุสคนนี้แหละครับ แต่ก็ต้องมาพร้อมกับการคิดนิดนึงนะว่าท่านผู้ชมพร้อมหรือเปล่าครับ ที่จะทำเวลตันครับ ถ้าเกิดว่ามีทุนหนานะครับ มีไอเทม Special Trainer ในใน ไอ ดี ไว้เยอะๆนะครับ ผมก็ทำตันได้ฮะ แต่ถ้าเกิดว่ายังมีไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้หลังจากนี้ต่อจากนี้ไปมันก็จะมีแพ็ค Featured Players รวมถึง Iconic Moment นะครับ มาให้เราได้เปิดกันเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังๆจะไม่มีไอเทมฝึกนะครับ มาทำนักเตะที่เราชอบให้เวลตันก็เป็นได้ครับ อันนี้คิดดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นขยันเล่นในโหมดขับทัวร์บ่อยๆครับ จะได้มีไอเทม Special Trainer เก็บตุนไว้เยอะๆนะฮะ แต่ถ้าสรุปนะครับว่าเก่งหรือเปล่าโหดหรือเปล่านะครับ แน่นอนครับต้องโหดอยู่แล้วครับ มีสปีดขนาดนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดเล็กๆนะครับ ที่ผมสัมผัสได้ก็คือว่าเขา อาจจะดูเถอะทะนิดนึงนะนิดเดียวนะนิดเดียวเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมในบางจังหวะนะครับผมอาจจะแบบไม่ว้าวสำหรับผมเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าผมก็ได้เคยเล่นนักเตะที่ผิวกว่านี้เยอะหลายคนนะครับผมก็เลยแบบรู้สึกไม่ได้ว้าวมากนะครับแต่ก็เก่งนะฮะชมว่าเก่งนะครับผมไม่ได้ไม่ได้แบบกากหรืออ่อนนะเก่งนะครับแต่สำหรับผมส่วนตัวที่ได้ลองเล่นนักเตะมามากมายนะครับคิดว่ายังไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Surely.